สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีการรายงานข่าวจากสำนักงานความร่วมมือกลาโหมซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานใต้สังกัดของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนะครับได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการอนุมัติจำหน่ายกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องรวมมูลค่า 147.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 5,147 ล้านบาทให้กับทางด้านอิสราเอล ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอนุมัติการขายกระสุนปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรเป็นกรณีฉุกเฉินให้แก่อิสราเอลจำนวน 13,981 นัดคิดเป็นมูลค่าประมาณ 106 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 3,700 ล้านบาทไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับการจำหน่ายกระสุนปืนรอบนี้สหรัฐนั้นยังคงยืนยันว่าเป็นไปตามคำขอของอิสราเอลและการใช้งานอาวุธทั้งหมดนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการเนื่องจากจะเป็นการใช้งานเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามระดับภูมิภาคและการพิทักษ์มาตุภูมินะครับซึ่งการซื้อขายกระสุนปืนใหญ่ในครั้งนี้ล่าสุดนั้นก็ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อสมาชิกวุฒิสภาสายพิราบขาวของฝ่ายเดโมแครตออกมาตำหนิรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนที่หลีกเลี่ยงกระบวนการพิจารณาของสภาคองเกรสและมีการอนุมัติการขายอาวุธให้แก่อิสราเอลโดยอ้างสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นครั้งที่2ในรอบไม่กี่สัปดาห์ก็บอกว่าการพิจารณาของสภาคองเกรสเป็นขั้นตอนสำคัญในการตรวจสอบแผนการใดๆในการขายอาวุธปริมาณมากซึ่งคำกล่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวจากทางด้านคริสฟานฮอลแลนด์สมาชิกวุฒิสภาของรัฐแมริแลนด์ก็บอกว่าการที่รัฐบาลตัดสินใจลัดวงจรของกระบวนการพิจารณาของสภาคองเกรสที่รวดเร็วอยู่แล้วอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นการบ่อนทำลายความโปร่งใสและทำให้ความสามารถในการตรวจสอบอ่อนแอลงสังคมควรได้รับคำตอบในเรื่องนี้แถลงการของทางด้านฟานฮอลเลนนั้นเกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐบอกกับสภาคองเกรสว่าพวกเขาอนุมัติการขายอาวุธมูลค่า 147.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับอิสราเอลนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับแม้แต่เป็นฝ่ายเดโมแครตกันเองนั้นก็ต้องการที่จะตรวจสอบการขายอาวุธต่างๆให้กับทางด้านอิสราเอลแต่ว่าฝั่งของโจไบเดนนั้นใช้วิธีการที่เรียกว่าลัดขั้นตอนจนเกิดความไม่พอใจภายในพรรคเดโมแครตก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นการเมืองภายในของสหรัฐอเมริกาก็กำลังร้อนแรงอย่างยิ่งยิ่งจะเข้าสู่ช่วงหาเสียงเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งผู้นำสหรัฐในปลายปี 2567 ก็ดูเหมือนว่าการแข่งขันของโจไบเดนเองนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยทั้งภายในพรรคเดโมแครตเองแล้วก็จะต้องต่อสู้กับทางด้านพรรครีพับลิกันที่มีความคาดหวังว่าจะโค่นล้มอำนาจของประธานาธิบดีโจไบเดนนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ